นายแพทย์ภาคีทรัพย์พิพัฒน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมหาสารคาม หารือร่วมกับหัวหน้ากลุ่มงานของโรงพยาบาลในสังกัด เพื่อกำชับบุคลากรทางการแพทย์ให้เพิ่มความระมัดระวังในการดูแลผู้ป่วยโควิด-19 โดยเฉพาะหลังการเข้าปฏิบัติหน้าที่และการถอดชุด PPE เนื่องจากอาจเสี่ยงในการสัมผัสสารคัดหลั่งที่อาจเป็นตัวนำเชื้อมาติดได้ ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมมีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิด-19 กระจายอยู่เกือบทุกโรงพยาบาลค่ะ บางคนเกิดจากการติดเชื้อในครอบครัว เชื่อมโยงจากคลัสเตอร์ตลาดสดอำเภอโกสุมพิสัย และเกิดจากการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะกลุ่มแพทย์พยาบาลวิชาชีพ นักวิชาการสาธารณสุข เบื้องต้นย้ำให้มีมาตรการฝึกทักษะในการดูแลตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงการปฏิบัติงาน ทักษะการสวมชุดป้องกันต่างๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งเป็นความเสี่ยง ซึ่งมีชุดป้องกัน แต่ว่าก็มีโอกาสค่ะที่จะติดเชื้อจากสารคัดหลั่งที่ติดมาตามชุดได้ ส่วนประชาชนในอำเภอเมืองนครราชสีมาที่ลงทะเบียนรับวัคซีนซีโนฟาร์มโควต้าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา โดยมีโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเป็นผู้จัดสรร ก็ได้ประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านเกณฑ์ที่ได้รับวัคซีนซีโนฟาร์มของพื้นที่อำเภอเมืองนครราชสีมา ผ่านทางเพจโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะนำชื่อผู้ที่ลงทะเบียนมาพิจารณาตามเกณฑ์ และตรวจสอบรายชื่อ เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อน ซึ่งปรากฏว่ามีหลายคนที่ได้รับวัคซีนแล้ว แต่ว่ามาลงทะเบียนขอรับวัคซีนซีโนฟาร์มเพิ่ม ซึ่งก็ไม่ได้รับการฉีดซ้ำนะคะ